แอนโทเนีย โพซิ้วเกิดอุบัติเหตุรถชนบนทางด่วนแฟนๆแห่เป็นห่วง สมการรอคอย 35 ปี แอนโทเนีย โพซิ้วคว้าตำแหน่งรองอันดับหนึ่งจากมิสยูนิเวิร์ส 2023 ซึ่งก็ทำเอาบรรดาแฟนนางงามเสียงแตกและต่างเสียใจ แต่แอนโทเนีย โพซิ้วก็สามารถทำได้ดีที่สุดแล้วล่าสุดทำเอาแฟนๆเป็นห่วงกันทั่วหน้าภายหลังจากแอนโทเนีย โพซิ้วรองอันดับหนึ่งมิสยูนิเวิร์ส 2023 ได้ไลฟ์สดเล่าถึงอุบัติเหตุรถชนที่เกิดขึ้นกับตน ระหว่างเดินทางไปสนามบินเพื่อเตรียมตัวกลับประเทศไทย พร้อมฝากเตือนถึงคนใช้รถใช้ถนน อยากให้กรณีของตนเป็นอุทาหรณ์ให้ทุกคนระมัดระวังตัว เพราะอันตรายมากๆแอนโทเนียได้เล่าถึงเหตุการณ์ถูกรถชนบนทางด่วน ใจความว่าตนและแองจี้ ลูกแม่ปุ้ย เจ้าของลิขสิทธิ์มิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์กำลังเดินทางไปสนามบินคนขับรถไม่ชำนาญทาง จึงขับเลยทางเลี้ยวก่อนจะกลับรถย้อนศรบนทางด่วนซึ่งอันตรายมากๆทั้งยังทำให้รถถูกชนอีกด้วย กำลังเดินทางไปแอร์พอร์ตอยู่บนรถกับแองจี้นะคะแล้วเหมือนคนขับรถไม่รู้ทาง พอผ่านทางที่ต้องเลี้ยวเขาเลยทางเลี้ยวไปแล้วตัดสินใจย้อนกลับมาบนไฮเวย์อันตรายมากๆเลย แล้วเราโดนรถชนจะบอกอย่างเดียวนะคะว่าถ้าเป็นรถบัสแองจี้กับแอนจะอยู่ในโรงพยาบาลตอนนี้ อยากให้ทุกคนระวังตอนขับรถถ้าขับรถแล้วผ่านป้ายผ่านทางโค้งอะไม่ต้องกลับรถบนไฮเวย์เลยนะคะ เพราะมันอันตรายมากอย่างไรก็ตามขณะนี้แอนโทเนียและแองจี้ปลอดภัยดีและกำลังเดินทางกลับประเทศไทย